ข่าวนี้ช่วยกันแชร์บอกต่อเรียกร้องไปยังชาวโลกให้ได้ยินชัดๆนะครับว่านางมาลีพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของเขมรนั้นเนี่ยนะครับมันลวงโลกมันโกหกมันหน้าด้านตอแหลไม่เว้นแต่ละวันนะครับช่วยแชร์ออกไปให้ได้มากที่สุดไม่แปลกใจนะครับทำไมถึงตั้งมันมาเป็นโฆษกเพราะหน้าด้านหน้าทนในการแถลงข่าวรับไม่ได้แล้วครับต้องใช้คำพูดคำจาประนามที่รุนแรงเป็นอย่างมากเพราะล่าสุดเนี่ยกองทัพบกเองก็ทนไม่ไหวนะฮะคุณผู้ชมครับออกมาแถลงการตอบโต้นางมาลีที่อ้างว่าตั้งแต่เมื่อช่วงกลางดึกจนถึงเช้าวันนี้ ไม่มีเสียงปืนดังมาจากทางฝั่งกัมพูชาแล้วโดยอ้างนะครับว่าทั้งสองฝ่ายหยุดยิงโดยสมบูรณ์นะครับอ้างแบบนั้นนะครับแต่คนในพื้นที่เขารู้กันชัดเจนว่ายังคงมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วก็เกิดมาจากประเทศกัมพูชาเขมรของนางมาลีคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ กองทัพเนี่ยประณามว่าข้อเท็จจริงแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับที่มาลีได้แถลงข่าวออกมานะครับไม่เพียงแต่หลอกประชาชนชาวกัมพูชานะครับยังหลอกตัวเอง จนติดกับมายาที่ตนสร้างขึ้นพฤติกรรมเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการบิดเบือนความจริงแต่ยังเป็นความพยายามปั้นโลกปลอมเพื่อกลบเกลื่อนการกระทำของตนเองแล้วก็เบี่ยงเบนสายตาจากความรับผิดชอบที่ฝ่ายตนเองควรต้องเผชิญนะครับถ้าเป็นแถลงการผมเขาเรียกว่าแถลงการหน้าด้านนะแถลงการตอแหลนะแถลงการหน้าไม่อายแถลงการโกหกตัวเองเนี่ยคำพูดคำจาถ้าเป็นภาษาแบบชัดเจนตรงไปตรงมามันต้องแบบนี้แต่เอาละกองทัพเขาก็เป็นหน่วยงานราชการนะครับก็ต้องสื่อสารแบบหนักหน่วงแต่ก็ยังคงความสุภาพเอาไว้ กองทัพไทยขอเรียกร้องให้มาลีหยุดพฤติกรรมลวงโลกบั่นทอนความเชื่อมั่นและทำลายหลักพื้นฐานความร่วมมือระหว่างประเทศและประชาคมโลกต้องไม่ปล่อยให้มายาคำพูดบดบังความจริงกองทัพไทยขอยืนยันนะครับว่าไม่เคยเป็นฝ่ายเริ่มต้นความรุนแรงแต่จำเป็นต้องปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชนด้วยมาตรการที่ชอบธรรมและตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศต่อไปนะครับอ่ะช่วยกันแชร์ช่วยกันบอกต่อนะครับนางเนี่ยต้องเจอกันแบบสไตล์ยุคนเนี่ยแหละครับซัดมาซัดกลับโกหกมาก็แฉกลับประจานให้กับชาวโลกโดยเฉพาะคนเขมรนั่นแหละได้รับทราบถึงคำโกหกล้างสมองไม่เว้นแต่ละวันครับ แหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม นี่กับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเลยเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนเนี่ยติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับอ่ะมาดูอันต่อไปนะครับอันนี้หมูทุบ ห่อน้อยๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับผมกินมาหลายวันละหมูทุบ ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าจากพรหมบุรีสิงห์บุรีนะฮะเป็นสินค้าชุมชนหมูทุบนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะครับนะสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวกินโชว์ให้ดูอีกนะกินโชว์ทุกวันนะครับอร่อย จริงๆแผ่นใหญ่เนี่ยดูนะแผ่นเบิ่มเลยเนี่ยนะ อืม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อร่อยมาก สินค้าของชุมชนขึ้นชื่อยุคนส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านชุมชนอยู่แล้วนะครับ ร้อยสามสิบเก้า นะร้อยสามสิบเก้าน้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะหมูทุบ จากพรหมบุรี อันนี้หมูแผ่น หมูแผ่นนะจากนครชัยศรีนครปฐมน้ำหนักร้อยกรัมบวกบวกขายแค่เก้าสิบเก้า